พี่ตรงวันนี้มา
วันนี้เรามาทำอะไรครับรัฐรัฐ
นี่ไงล่ะ
วันนี้ทำอะไรครับรัฐ
วันนี้เรามาแต่งตัวชุดนี้เพื่อจะถ่ายปกอัลบั้มนะครับ คอนเซปต์ก็นี่คือ
ต้อง
ใส่นี่เป็น
เป็นตัวอย่าง
ปกอัลบั้มนี้นะครับ
ภาพนิ่งเนี่ย
ครับครับ
นี่วิดีโอ
ตอนเขา
วันนี้พี่ตรงมีอะไรพิเศษป่ะพี่
วันนี้ไม่มีครับต้อง ต้องดูเอง
ปาร์ตี้บอยไม่ไหวไม่หนวด
ใส่แว่นด้วย
อืมแว่นเนี่ย สุดตีน
ใส่นี้ก่อนดีกว่า
แทงมาอ้วกเลยครับแว่นเนี่ยครับ
เหรอ ไม่ใส่นะ เท้าอ่ะ ทำไงพี่
สีดำไหม
อยากได้สีดำแต่ว่าสีนี้พอ
พี่ตรงผู้น่าสงสาร ไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างใน
เอามาสามัคคีแล้วมึง
ไอ้นี่งานยากสุดว่าคุณนั่งรอข้างนอกไหม เออนั่งรอข้างนอกเหรอ
ถ้าเกาจริงนี่มันเสียนไพ่ใช่ไหม จิ้มเป้า
พี่ตรงเป็นไงบ้างพี่
แขนยาวครับ ช่วยตัวเองครับ หอมแขนหอมขาเดินไปเดินมา ไม่ได้อยากเดินหรอกครับแต่อยากดูลูก เลยเดินมาดูลูก สีสวยมากครับ คงได้เห็นกันในบนปกนะครับ
เรือสำราญมีสาวงาม ดังมีมาลอยน้ำซึ่งเพลงแสงไฟและวายฉันดี มีพร้อมทุกอย่างเกิดมาโชคดี ชีวิตคนรวยเศรษฐีบนเรือสำราญ กับตันแจ้งมา จอดเรือลันลา จอดบนหาดสวรรค์สวยงามฟ้าใสทะเลสีครามไม่คิดมาก่อนเหตุการณ์ลุกลามเพราะฉันเจอนางในฝันพอดีเธอเดินมาบอกรักทันทีแล้ววิมานก็หายเลือนไปแต่ส่องมายามเช้าทันใดตื่นจากฝันชีวิ จริงของจริงมันต่างกันเป็นแค่เพียงความฝันไม่นานก็ผ่านไป ตื่นจากฝันชีวิตจริงของเรามันต่างไปแล้วมันจะมีทางไหนที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง เราสองคนตกลงรักกัน งานวิวาห์เรานั้นรวมฉลองกันบนเรือสำราญใส่แหวนวงใหญ่
อ่าถาม
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับจำ
ตอนนี้กำลังเซ็นลายเซ็นครับผม ตอนนี้จะเป็นซีดีที่เป็น limited สำหรับคนพิเศษที่จะได้ไปนะครับปึ๊บจะขายแล้วได้ลายเซ็นพร้อมไปเลย
โอเคครับเจอกันครับ thank you
แล้ว limited นี่มีมีมีอะไรนอกจากลายเซ็นไหมครับ
ก็คือตอนนี้ก็ทำ โห นอกจากลายเซ็นจะมีทิ้ง
อะไรครับ อะไรโชว์หน่อยครับ
อันนี้จะเป็นของพรีเมียมสำหรับลูกค้าพิเศษนะครับตะดึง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 
นิ่งๆหน่อยครับ นิ่งๆครับ
ตึ๊ด
ครับผม
ครับ
มันคืออะไรครับ
มันเป็นเท่าที่จำได้รู้สึกจะเป็นกระเป๋าตังค์นะครับปึ๊บแล้วมันจะมีเข็มกลัดสี่อัน ทิ้งนอง
โอเค
จะเขียนว่า tattoo ซึ่งถ้าสมมติว่าไม่ครบมันก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร ทิ้งนอง
tattoo แล้วก็มี color เป็นสีสีนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็น color ไปเลยง่ายดีดูเป็นสีสันนะครับ
เชิญคุณจำเซ็นต่อครับ ไม่กวนแล้วครับ
ครับผมกวนมากไม่ดีครับ
ไม่ครับคุณรัฐครับ วันนี้ไม่กินเหล้าเหรอครับ
ผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะครับคุณตรงพูดอย่างนี้
อ๋อ
ที่บ้านผมดูว่าคิดยังไงครับ
อืมโอ้โหที่เซ็นไปได้กี่แผ่นแล้วครับเนี่ย
ผมกำลังทำ speed แข่งกับคุณจ้ำอยู่ครับว่าใครจะเสร็จก่อนกันนะครับ
อืมเราต้องเซ็นทั้งหมดกี่แผ่นครับ
วันนี้เห็นพี่ต้นบอกว่า
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยแผ่น
เจ็ดร้อยแผ่นครับเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยแผ่นตอนนี้ผมว่าผมเลยครึ่งทางมาแล้ว แต่ผมไม่ได้แบบว่าเซ็นลวกๆเลยนะทุกทุกแผ่นที่เซ็นนี่เซ็นปั๊บปั๊บ
หลา หลา
คิดในใจว่า
หลา
ขอให้คนฟังฟังแล้วชอบนะ ทุกครั้งที่จดปากกาลงไปครับชอบนะครับชอบนะครับอะไรอย่างนี้
หลา หลา
อืม
ทำไมลายเซ็นมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะครับ
ไม่ดูได้ครับไม่เปลี่ยนครับ ดูวิธีการเซ็นนะฮะคือลายเซ็นเนี่ยเขาสร้างมาไว้เพื่ออะไรเพื่อเวลาเราจะสลักอักษรให้มันรวดเร็วนะฮะ
มันเร็วเกินไปไหม
จะมาเขียน จะมาเขียนตุ๊กตักตุ๊กตักวาดรูปเอาก็ได้อย่างนั้นนะฮะก็คือเซ็นก็ต้องแบบปั๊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 บเนี่ยคือลายเซ็นของผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับคือผมเขียนช้าเขียนเร็วก็เป็นอย่างนี้ครับผมเขียนช้าๆโชว์ดูนะฮะ ดูช้าๆนะฮะปั๊บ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 น่ะ อันนี้เขาของตรงนะฮะ
หืม
หูของตรงนะครับใครโชคดีอาจจะได้แผ่นนี้ไปนะครับตรงมีหูนะฮะ แล้วก็คือเราต้องเซ็นวันนี้ให้เสร็จเจ็ดร้อยแผ่นแล้วก็พรุ่งนี้ก็เอาไปแพ็คเพื่อจะให้ทันขายวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับวันที่เรา วางแผงวันแรกครับก็ คุณที่มาอุดหนุนกันนะครับ
นี่คือซีดีส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้อีกส่วนหนึ่งที่ต้องเซ็น แล้วก็มีตรงนี้ของจำนะครับ
ก็ไปเรื่อย
ลายเซ็นทั้งหมดนี้เราเซ็นกันเองนะครับ ไม่ได้จ้างใครเซ็นนะครับ
อ่า เราถ่ายเป็นหลักฐานแล้วว่าเราไม่ได้จ้างใครเซ็นหรือว่าใช้ตาปั๊มตายาแต่อย่างใดเราเซ็นกันเองด้วยความตั้งใจนะครับ
แล้วดิมไปไหนครับดิมดิม
ดิมบอกว่าขอทำใจแป๊บหนึ่งขอเซ็นคนสุดท้ายครับ
โอเค
ทำใจป่ะนี่หน้าแดงเดินเซทำใจอยู่ไหนไม่รู้นะครับ
อ๋อ เขากำลังใจไม่ค่อยดีเหรอครับ
ไม่รู้ครับทำใจอยู่ข้างล่างอะครับเห็นกินน้ำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะครับพูดเยอะๆอะครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับตรงครับ
ครับ
ได้กี่แผ่นแล้วครับ
ผมตอนนี้กำลังเข้าสู่ ร้อยที่สามครับ ไปแล้วครับ
นี่ข่าวล่ามาบอกจำเหลือร้อยแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ ช่างมันครับ แต่ว่าถ้าจำเหลือร้อยแผ่นสุดท้ายก็ต้องห่างกับผมอีกสามร้อยแผ่นนะครับ
อืมไม่ตรงดูไม่ตั้งใจเซ็นนะครับ
ตั้งใจครับ
อ๋อ
ผมเซ็นเหมือนกันทุกแผ่นครับ
จริงเหรอครับ
ใส่ความรักลงไปด้วยครับ
อืม
ดิมเซ็นไปได้กี่แผ่นแล้วครับ
ผมไม่รู้ครับ
สามร้อยแผ่นแล้ว
โอ้ยนิดเดียวครับ
เหลืออีกสี่ร้อย
เหลือสี่ร้อยครับ นี่มาครึ่งทางแล้วนะครับเนี่ย ตกเลขอยู่นี่ ก็นี่นะครับ ประกาศไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะต้องมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแน่ๆนะครับ
อ่าหันมาหันมาคุยหน่อยหันมาคุยหน่อย
ไม่ไม่ผมไม่ว่างครับ
ไม่ว่างเลยเหรอ
เยอะเลยเยอะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่มีเวลาไร้สาระแล้วครับพอดีเขารอของนะครับ
อ๋อ
แล้วแต่ว่าในใจของคนมองที่ตรงไหน เกิดมาไม่เหมือนกันแต่สิ่งเดียวที่สำคัญกว่านั้นก็
สวัสดีครับ ช่วงนี้ ผมตรงครับ จะมาสาธิต เรื่องปกของ Tattoo Colour อัลบั้มตรงแนวตรงแนวที่มีปัญหากันว่า ถอดออกมาแล้วเก็บกลับไปไม่ได้นะครับ นะครับ ปกนี้นะครับ
ครับ
มีเพลงประกอบจากคุณแกนเดอะจับที่เล่นกีตาร์อยู่หลังกล้องนะครับ
อ่าเริ่มครับ
ถอดออกมาปั๊บ นี่นะครับ
ครับ
ปึ๊บออกมาอย่างนี้ เจอหน้าผมอยู่ตรงนี้ก่อน สังเกตได้ว่า มันจะเริ่มจากที่เพลงที่เจ็ดครับ ซึ่งจริงๆแล้วด้านนี้คือด้านหลังครับ
กูไปดีกว่า
ด้านหน้าจริงๆคือด้านนี้เออมาจะเป็นเพลงที่หนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็แกะทำการแกะมันออกมานะครับ
แกนมาถือให้หน่อยสิครับผมมือสั่นครับ
อะไรครับโอ้ผมสั่นยุ่ยเลยครับตอนนี้
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
ครับ ถอดมาจำให้ได้ว่าเลขสองต่อกับเลขห้านะครับ เพลงที่สองต่อกับเพลงที่ห้า ปั๊บมา
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ต้องเรียงอะไรก็ได้เนาะ
จริงไม่ต้องเรียงก็ได้
เพราะเรื่องราวมันแบ่งกันอยู่แล้ว
ครับเผื่อว่าใครจะ อยากได้ที่ถูกต้องจริงๆนะครับ แล้วก็เปิดมาปุ๊บ
หก
ที่เลขสองต่อกับเลขห้าเพราะว่าในหน้าเดียวกันของเลขหนึ่งเนี่ย พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งจะเป็นเพลงที่สามกับเพลงที่สี่ นะครับพอเป็นเพลงที่สามกับเพลงที่สี่มาปั๊บก็ต้องเป็น ห้ากับหก ห้ากับหกแล้วทำไมเป็นสิบใช่ไหมครับถอดออกไปส่วนนี้ไม่เกี่ยวกันห้าหก เจ็ดแล้วก็แปดครับ นี่นะครับ เก้าสิบอยู่ฝั่งนี้นะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วเราจะทำการสับไพ่ เราจะได้งงนะครับจำผมจำไม่ได้ครับ อย่างที่บอกไป
ผมไม่ได้ใส่ใจครับ
ในการใส่ เอาไปเราต้องหาเพลงที่หนึ่งก่อนเพลงที่หนึ่งอยู่ไหน เพลงที่หนึ่งอยู่นี่ สองสามสี่อยู่นี่แปลว่าเราต้องหาห้ากับหก ห้ากับหกอยู่นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนเนี้ย เสียบเข้าไปในห้ากับสองติดกันจำได้ไหมครับที่บอกไปโอ้ ห้ากับสองติดกันแปลว่าต้องเสียบตรงนี้เข้าไปนะครับ ปั๊บ
เขาบอกว่ายัดยากทำไมถึงยัดยากครับตรง
กูก็ไม่รู้ครับ
อยู่ที่วงมั้ง
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยการยัดยากมันเกิด
วงหาอะไรวะเนี่ย
เกิดมาจาก
อันนี้ tctv ใช่ไหมครับ
ครับ
อุ้ยอยากออกอยากออก
ครับ
อยากออก tctv
มาใกล้ๆครับกล้องครับ
สวัสดีครับ
ครับ
กล้องมาใกล้ๆครับ
ซูมอยู่ครับ
ผมจะให้ดูว่าที่มันยัดยากเพราะตัวส่วนเนี้ยคือส่วนที่มันพับอยู่
เอาส่องหากล้องดิครับ
เดี๋ยวยัด
นี่ไงครับ
ยัดบ่อยๆเดี๋ยวก็หลวม
เนี่ยครับ
ครับ
ผมบอกให้กล้องมาใกล้ๆไงครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับตรงนี้
อ่ะ
อ่ามันพับอยู่เพราะฉะนั้นใส่ยาก
อ๋อ
เราเอาด้านท้ายของฝั่งเนี้ยใส่เข้าไปทางด้านบนก่อน ปั๊บก็ลงมามันก็จะเข้าพอดีครับ
เสร็จจำไม่ได้
ไหนไม่เห็น
นี่ไงครับ
ก็คือจริงแล้วก็ฝืนๆไปนะครับยัดนะครับฝืนๆไปไม่ต้องกลัวมันพัง
ครับ ต่อจากนั้นเราจะได้ประกอบมาสองส่วนแล้ว นี่นะครับ นี่หกนะครับเพลงที่หก
ครับ
ด้านหลังก็ต้องเป็นเจ็ดแปด
ชื่อเพลงอะไรครับชื่อเพลง
เพราะฉะนั้นชื่อเพลงรักแรกพบครับ
อ๋อใครร้องครับเพลงนี้
คุณรัฐครับ
อ๋อใครแต่งอ่ะ
อ่ารัฐครับ หกนะครับ
ครับ
รักแรกพบ
ชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรอ๋อ
รักแรกพบครับ เราจำไว้ว่ารักแรกพบหกก็มาสิบหกเจ็ดแปดก็ต้องเป็นเก้าสิบใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับแม่ถ้าไม่เรียนมาผมไม่รู้เลยเนี่ย
เก้าก็เสียบเข้าไปปั๊บ
เสร็จแล้ว
แล้วทำไมภาษาอังกฤษครับ
เสร็จแล้วครับ
มัน
โอ้ก็จะกลับมาเป็น เหมือนเดิมครับ
มันไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นใช่ไหมครับจอร์จ
ไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นเลยครับ
มันก็แค่เสียบเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ
หรือว่าเราจะอยากอันนี้ผม
แต่ว่าทำไมรู้ไหมครับ
ทำไมครับ
เสียบบ่อยๆเดี๋ยวก็หลวม
อ๋อ
อ๋อครับ
เหมือนอะไรป่ะครับ เหมือนอะไรครับ
เหมือนเหมือนเหมือนแผ่นซีดีไงเหมือน
เหมือนแผ่นซีดี
อ๋อครับ
กล่องซีดี
ครับนี่แหละครับก็จะเป็น กลับมาอย่างนี้เหมือนเดิมแล้วใส่กลับเข้าไปในปกด้านหน้า เอาหน้าผมเนี่ยนะครับกับด้านหน้าจะ อย่างนี้
ทำไมต้องเป็นหน้าคุณตรงอ่ะ
ด้านหลังก็ได้ครับ
เออ
ก็ได้ครับ
ไม่ตรงไง
เออเสียบเข้าไปได้เหมือนกันครับ ไป ปั๊บ
โอเค
เสร็จแล้วครับ
แล้วซีดีอยู่ไหนครับ
ลงมาซีดีอยู่ข้างในครับ
ในในผมขอดูหน่อย
อ่าหลายๆคนก็อาจจะหาซีดีไม่เจอเช่นกันนะครับ เปิดมาหน้านี้เป็นหน้าผมนะครับอ่ามี digital download นี่นะครับหนึ่งหนึ่งแปดแปดโทรออกแล้วกดหกนะครับ
อืม โอ้
ข้าวเอาให้ครบ
แล้วแล้วเว็บเว็บของค่ายนี่อะไรฮะ
เอ่อ small room dot co dot th
อ๋อโอเคครับ
ครับเมื่อยแล้วครับให้เสร็จเสร็จแล้วครับ
ปั๊บ เปิดมาปั๊บ เปิดมาครับหน้าผมเปิดมาปั๊บจะมีความขอบคุณสิบประการ ซีดีจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ
ครับ
ผมแนะนำว่า ให้หลิบลงคอมไปซะ
ครับ
เพราะคุณส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องเล่นอยู่แล้วนะครับ
iPod iPhone ว่าไป
ครับเพราะว่าถ้าเข้าเข้าออกออกบ่อยๆเนี่ยแผ่นมันอาจจะลายได้
ใช่
เหตุผลที่เราใช้แต่กระดาษเพราะว่าเราไม่อยากใช้พลาสติกนะฮะเราเป็นการกระดาษหนีบแบบนี้
ครับผม
เพราะ
ครับผม
นะ
ว่าโลกทำไมครับเพราะว่าโลกอะไร
โลกไม่ใช่ของเราครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับ
โลกร้อนครับต้องใช้กระดาษ
เรียบร้อยครับ ครับ
เพราะว่ามันเผาได้ครับเอาซีดีออกไปแล้วก็เผาได้
อ๋อ อ่ะเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เสียบกลับเข้าไปนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ครับ
ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดครับ
อ่ะเอี่ยวมีอะไรจะพูดไหมครับจะปิดเบรกแล้วครับ
ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามวง The Richman Tom มาตลอด ก็ กำลังทำอัลบั้มสามอยู่ครับ แล้วก็
ช่วงนี้มีซิงเกิลใหม่นี่มีซิงเกิลซิงเกิลใหม่ออกชื่อเพลงว่าอะไร
ซิงเกิลใหม่ชื่อว่าหัวใจไม่กระดือ
อยู่ในอัลบั้มหรือเปล่าครับอันนี้
ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มครับ
อ๋อแล้วทำขึ้นมาทำไมครับ
เป็นเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องกระดือ
เอาเถอะเมื่อยแล้วครับ
ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากนะครับ
หนังเรื่อง หนังของของของ จี ที เอส
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
โหลดได้ครับดอกจัน
ครับผม